กันค่ะเชฟ ชิมเองอร่อยเอง ฝีมือตัวเองอืมเป็นไงสุดยอดไหมจริงๆอ่ะเขาไม่ให้กินบนที่นอนนะเพราะมันหก แต่เห็นโดนดุแล้วไง ขอโทษแล้วไงก็เลย โอเค ไม่ว่ากัน
และ
เอาพรุ่งนี้ให้แม่ทำให้อีกเหรอลูก ติดใจไงจัดไปอืมแต่ท่าเนี้ยเลิกนั่งได้ไหมไม่ชอบอ่ะ <laughs> อ่ะลูกอ่ะอืมโอเค ยกนิ้วโป้งให้แม่หน่อย แล้วก็บอกว่า เยี่ยมมากๆ no
เย้
เดี๋ยวยูเป็นคนชิมเองนะตกลงจะอร่อยหรือไม่อร่อย
เอ๊ะอะไร
โอเค โอเคครับ ปิดกล้องให้แม่หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบอกเขา
พี่แกกดไลค์แล้ว
โอเค เอามือปิดกล้องให้แม่ก่อนแล้วหนึ่งสองสาม